ตัดหญ้ามาเรื่อยๆพี่น้อง อืม เอาเห็ดอีหยังน้อนะมึงดู เสิร์ชสายเถอะ มาดอกใหญ่ที่เอาเปล่าอยู่ สงสัยจะเป็นเห็ดกวางเห็ดอีหยังนั่นบ่มันก็ มันก็ดอกงามแท้มัน เอาเออเอาค่อยเสียก เออ ตะย่านแท้ รูปตรงนี้ไหมโอ้ เบ้ย เห็ดปวกบ่เขาว่าเออเออก็สิแม่นอีหลีแหละเห็ดกวางเห็ดปวกน้ำฝนบ้านเฮา ข่อยว่าดิ เพราะว่าถ้าฝนตกปั๊บเกิดปั๊บดีโลดดอกเห็ดอันห้าเนี่ย ข่อยเห็นเขาเจ้ากินอยู่หั่นล่ะแต่ว่าข่อย เฮาเฮาบ่แน่ใจเฮาก็บ่กินดอกว่า เรื่องคนเพิ่นก็ว่ากินได้ตัว เพิ่นก็เฮาก็บ่กินละเฮา โอ้จักเลยก็มันมันเกิดเยอะอีหลีได้เห็ดอันนี้พี่น้อง เบิ่งเห็ดนี่กันว่า ว่าเนี่ยเกิดตัวเนี่ยเห็ด เว้นไปอาทิตย์หนึ่งละเด้ฮะเนี่ยเกิดอีกอยู่ นี่มึงตะกาบเก่ามันเห็นบ่ อืมมีแต่ขอนไก่เหี้ยนที่เอ็น หากินเสมือน เห็นนางลมได้มือละกอพี่น้องออกมือละกอ เอาเห็ดอีหยังล่ะป้าเห็ดอีหยังล่ะเพ้อเวอร์อยู่นี่ อือ เห็ดอีหยังล่ะปานเห็ดนางลมแท้ เออปานว่าเห็ดเฟี้ยงเลยพี่น้องละเพ้อเวอร์อยู่ อยู่ขอน อืม อันนี้ก็เห็ดอีหยังอีกเนาะ คือมาเกิดเกิดเห็ดนางลมไอ้คือมาเกิดเสียขอนเห็ดนางลมข่อยแท้ อ้าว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 ตำหัวหัวตำ ปวงอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว เมื่อนี้เข้าป่าย่ามแรงตัวอีกละข่อยมักสิเข้าย่ามมาแรงพี่น้อง หาโมงแรงนี่ปวงโหลดข่อย ปานค้อนปวงใส่วันศีลอโหลดไป หาโมงนี่ข่อยสิออกมาโหลดถ้ากลางเว้นข่อยนอนหลับตัว อือเรื่องมันเป็นสั่น โอ้ยเห็ดอัน บ่มาเห็นจนว่า เห็นนางลมบ่มาเห็นจนว่าเฒ่า ติพุ่นน่ะ อืมว่ากันไป เออพุ่นน่ะ อืมเห็นนางลม อืม บ่เอาแล้วมันหน่อยโพด จนว่าเปื่อยแล้วมาเห็นสาโพด ขนาดย่างสมือเลย เห่าอะไรล่ะลูก เมื่อวานนี่กวางน้อยพี่น้องเอ้ย เออเออ กวางฮ้องอันฮ้อง มันหลงฝูงอะนะฮ้องแม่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 ว่าซั่นข่อยว่าเสียงอีหยังน้อคือฮ้องคืออัน คือฮ้องคือเด็กน้อยเจ็บปวดแท้ว่าซั่น อือข่อยก็เลยย่างไปเบิ่งอยู่ริมรั้วมันละนอนแอ่งแม่งอยู่หลงหมู่หลงฝูง งัวหาแม่เพิ่นน่ะโอ้จะได้ตนสัตว์คัก แล้วมันก็แล่นเข้าป่าเดี๋ยวมันก็เจอแหละพี่น้องเดี๋ยวหมู่เขาก็แล่นออกมาหาล่ะ ถ้าคนบ่ยิงเขาน่ะ แต่ว่า บ่ฮู้เนาะ คนก็ยิงสัตว์เฮาก็เลยโตน กวางก็มาธรรมชาติ กวางใหญ่กวางสาวนี่แฮงเต็ม กวางรุ่นเป็นสาวนี่แฮงเต็มเลยพี่น้อง แล่นแตกสวดสวดอยู่แล้วอันใต้ป่าข่อยนี่ ป่าลึกจักหน่อยนะเข้าไปข้างใน มันก็มายามมาคืนยามมาเช้า ยามมาแลงมันสิมาดอกไอ้กับยามมันตี ตีสี่ตีห้าก็ยามมาแลงหาโมงแลง ก็สิมากันเนาะ ข่อยก็เมื่อยเดิเนาะย่างเซหน้าเซหลังอยู่เด้ อืม คือจังเห็นอีหยังขาวๆพูน เฮ็ดอีหยังอยู่บ่ เบิดตาเขามาหามันกัน อันแฮงอันอันเว้ายามใดก็ลืมยามนั้นดอกอันสเปรย์นั่นแหม ว่าสิเอาสเปรย์มานำก็ลืมเข้าป่าจังได๋บ่ฉีดสเปรย์ แล้วมือก็เห็บเด้พี่น้องเห็บขายาวๆน่ะ ขึ้นขาข่อยลายเบิดมันก็บ่ดีปานใดล่ะเนาะ พอข่อยไปฮอดบ้านข่อยก็เอานั่นเด้บ้าน แอลกอฮอล์หูเอาหันตัวบาด อืม คัน ว้ายเฮ็ดหยังล่ะบานเพ้อเบ้ออยู่ข่อยคือจังเข้าสู่ <laughs> ก็บ่เห็นว่า อืมไม่หยังกัดนมข่อย อืม เฮ็ดอันเห็นบ่ว่าแต่ฝนตกเฮ็ดอันนี้คือหลายแต่เฮ็ดกวางนั่นล่ะที่ข่อยว่า เนาะพุ่นละมีสุขอนเอาโลดพี่น้องละ บานเพ้อเบ้อแม่นอยู่บ่แล้วจักเฮ็ดอีหยังล่ะเออเว้าไปโลดล่ะแต่เฮ็ดกวางมันอยู่อันอยู่อยู่เหงาเด้แต่นี่มันก็อยู่ต้นมัน บ่ฮู้คือกัน อืม หลายคักอันนี้จะแม่นเฮ็ดหยังพี่น้องเขาก็เอิ้นไปสั่นจะแม่นบ่แม่นดอก มันคือหั่นนะ เว้าตามภาษาข่อยอีล่มปุ่มเป่าไปแล้ว อีบลูไปเว้าตะทิบ สิเข้าไปพุ่นอยู่บ่มันคือหกแท้นอ แต่ว่าเอาเครื่องตัดหญ้ามานำนั่นนี่แบกก็มันสิอันนั้น โอ้โอ้อีหยังล่ะของดากข่อยโอ้ยเนาะ มันหกหั่นนะข่อยก็ แบกไอ้เครื่องตัดหญ้ามานำเด้นี่บ่แม่นธรรมดาขณะที่เว้าอยู่นี่ข่อยแบกเครื่องพุ่นเด้พี่น้องว้ายเฮ็ดอันปีกเหี่ยวกำลังขึ้นบ่นี่วะ อันดอกตอปอออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ว้าวใหญ่เด้อ นี่เดี๋ยวใส่ให้เบิ่ง ข่อยหันว่าเด้อ นั่นไง สวยจัดเลยนั่นอะไรโอ้ยนั่นอะไร ของโปรดเอาเอาเอาค่อยเวอร์ นี่เห็นบ่ เห็ดเห็ดของโปรดข่อยเนี่ย อืม เกิดมาหลายๆเนี่ย ปีกายน่ะนะเป็นแพร่อยู่ เกิดมาหลายคักแต่มันก็อ่อนซ่อน เป็นกิมเป็นกิมอยู่ แต่ว่าปีนี้ มันก็บ่ได้ฮอดเดือนมันก็ฮอดเดือนมันและล่ะแต่ว่ามันก็สิเป็นขอนเด้ขอนนี่เดือนนี้เดือนนี้เด้ <laughs> แต่มันออกดนอยู่เห็ดอันนี้เนี่ย ออกตลอดจนฮอดอันพฤศจิกาอยู่พี่น้องเออฮอดตุลาอยู่ฮอดหนาวน่ะนะ ฮอดหนาวเย็นเจี๊ยบมันก็ยังเกิดอยู่นะพี่น้องเออก็ดีอยู่เด้ อืม เนี่ยแต่ว่าขอนใดมันสิเกิดยามใดฮะนะ มืดตึ๊บมาอีกแล้วเห็นบ่ฝนมันก็ตกบาดมือพี่น้องพอฝนหยุดปั๊บข่อยแล่นเข้าป่าโลดเห็นบ่ ข่อยแล่นเข้าโคกโลด จักว่ามืดหรือบ่มืดก็มืดอยู่เด้ล่ะห้าโมงแลงอ่ะ อืมแต่ว่านั่งนี่ก็แล่นเข้าป่าเอาโลด อืมเนาะ อันตรายเพิ่นอดมาแต่ไส เข้าป่าแล่น สัวๆเข้ามาโลดอืม อยากเข้าป่า มันยามเนาะมันเคยเข้าซุมื้อมันลึงหั่นนะ อืม เบิ่งข่าวมาเช้านี่พ่อเฒ่าอันนั้น พ่อใหญ่อัน ไพโรจน์สังวลีบุตรเลาตายเนาะพี่น้องเนาะ เลาเสียชีวิตโอ้อะไรอยู่ พระเอกสมัยก่อนรุ่นเก่าเลาดังเลยแล้วก็เลา แสดงดีตัวตั้งแต่รุ่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนฮอดเท่าซุมื้อนี้ ว่าเฮ็ดอีหยังเนาะเป็นกลุ่มสีเหลืองๆนั่นบ่ คือสิบ่ไปพุ่นดอกมันมืดโพดพี่น้องบ่เข้าไปฮอดพุ่นดอก นั่นเนี่ย เฮ้ยมาหกคักแต่พี่น้องวะว่ามันดงเสีย พุ่นน่ะนะ หญ้าบังหารได้มันขึ้นท่วมสูงนั่น เลยข้อละเลยแอวขึ้นมาหอดข้อเบิ่งในพี่น้องสิเข้าไปได้บ่บ่ได้เด้พี่น้อง อืมข่อยสร้างสร้างในต้นอันนี้มัน มันสูงแล้วมันมันปักเฮาเฮ็ดให้เฮาเข้าบ่ได้แต่เดี๋ยวเขาสิจวดเอาจักบาทอยู่นี่ อืม อันอุตส่าห์มาตัดหญ้าข่อยหลับตาเอาพี่น้องมาเป็นตาหน่ายแท้ลืมใส่แว่นตา เออข่อยหลับตาเอาเอามือแกงฟวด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 เอาโอ้ข่อยก็งึดเจ้าของ ปวงได้ทีครับแบบว่ามาหอดกลางป่าแล้วลืมหั้นนะ ก็เลยหลับตาแม่มันเอาเข้ามานี่แล้วก็หลับตาตัดเอาแบบเจิดเอาโลดนะ แทะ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 เอาโลดนะ แล้วก็มึนแล้วก็หลับแล้วก็มึนน่ะนะโอ้ข่อยก็งึดเจ้าของ อืมแต่ข้าก็สิกลับไปข่อยเมื่อย มืด มืดสนิทเห็นบ่ล่ะเข้าบ่ได้โลดสังวาถนาฝนหนาอันนี้นั่น หม่องนี้มันมืดคัก สัตว์ใหญ่มันหลายสัตว์อันจักหน่อยอันนกใหญ่นกยักษ์นั่น ฮ้องเต็มป่าเลยเด้พี่น้องนกฮูกนกหยังน่ะ อืม